Mission ที่สองนะคะ เราไป A High Tech Target ที่ Vancouver แคนาดาไปภารกิจนี้ทำอะไรครับ ดูหน่อย
Good morning, agents.
อรุณสวัสดิ์เหล่าเอเย่นทั้งหลาย
A mysterious cyber hitman has been wreaking havoc lately on the world's network.
ขณะ นี้มีนักฆ่าทาง ไซเบอร์ปริศนา กำลังสร้างความวุ่นวายไปทั่ว เครือข่ายของโลก เรา เชื่อว่าอาชญากรรายนี้ใช้ไมโครชิปที่อยู่ใน
We think this terrorist is accessing a microchip found in smart glasses
แว่นตาอัจฉริยะเพื่อทำการลบตัวตน ดิจิทัลของเหยื่ออย่าง
permanently erase his victim's virtual identity,
ถาวร ทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงชีวิตของตนเองได้อีก
lives. Given how secure these microchips are, this could be an
เนื่องจากไมโครชิปเหล่านี้มีระบบ รักษาความปลอดภัยสูงมาก เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็น ฝีมือของบุคคล
So our first suspect is Nimbus
ภายใน เป้าหมายแรกของเราคือ Nimbus Web Optics บริษัทผู้
the manufacturer of the most popular brand of smart glasses in the world.
ผลิตแว่นตาอัจฉริยะ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก
Tonight,
คืนนี้เมื่อไม่มีใครอยู่ในอาคาร
you'll infiltrate the Nimbus building and
พวกคุณจะต้อง แทรกซึมเข้าไปในอาคารและเครือข่ายของ Nimbus
your mission is to access their mainframe
ภารกิจของคุณคือเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์หลักและค้นหาข้อมูลด้านวิศวกรรมของไมโครชิปดังกล่าว
Good luck.
ขอให้พวกคุณโชคดี และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้ เหมือนแว่นตา เอส เอ โอ ทุกคน
Okay.
นี่มันนิมบัสรุ่นสองพันนี่
ใช่ ตอนนี้เราก็โรยตัวมาอยู่ที่ล็อบบี้แล้วนะคะ เออ Gain access to the rest of the building พี่ต้องเป็นคน gain ใช่ไหมอ่ะ
รับทราบ
อ่า โอเค Incoming communication ตอนนี้เราได้คุณลินดา
เออ
โรดิเกส
เออเออใช่ใช่ใช่ ใช่
call center agent โอเค accept โหลดโปรไฟล์แบบปะตุ้มปะตุ้ม
อ่ะแฟนเป็นอะไรนะ
ลินดา
เออเออมีอาชีพป่ะเมื่อกี้
เอ่อ call center agent ค่ะ
อ๋อเอเจนโอเคโอเค
Good morning เอ้ย เข้าได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเค เข้าไปเลยนะ
อ่าโอเค
เอ่อ ตรงนี้ มีทางเข้าต่อแต่เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้แป๊บนึงนะคะ อุ้ย ตรงนี้ก็เข้าได้ค่ะ เอ๊ะ
Good morning, Linda.
โหมัน มันมี มันมี
Ready for work so early today.
มันมีทางไปสองทางเลย ตอนนี้น้องเข้ามาที่ห้องทำงานของลินดา เป็นแบบเหมือน
ไอ ไอโต๊ะของลินดา
อยู่นี่ค่ะ activate
อ่าที่ได้ได้ได้ไหม
กำลังดู ว้าว อืม เอ่อ สิ่งที่สามารถทำได้ ตอนนี้จะเป็นแค่ เป็นมีเมลเฉยๆ แล้วก็มีเบอร์ของแต่ละคน
เบอร์เบอร์โทรเหรอ
เออ เราสามารถเหมือนโทรได้ด้วยมั้งเนี่ย
เฮ้ยมี workstation ไอ ดี แฟนมีป่ะ
Workstation ไอ ดี เหรอ
เออเป็นหกหลักอ่ะ
เอิ่ม แป๊บนึงนะ <laughs> อันนี้เหรอ Workstation ไอ ดี อ่า มี มีมี
เออเออเออ
สี่หกสี่แปดสองแปดค่ะ
สี่หกสี่แปดสองแปดนี่ไงอ๋อ Employee Linda Rodriguez อ่ะเราสามารถสร้าง appointment ใหม่ได้
อื
อ๋อเข้าใจแล้ว
ม งั้นเดี๋ยวขอไปดูห้องอื่นก่อน
เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกทีแล้วกันนะ
โอเค
Mainframe Mainframe Server Room ใช่ไหม Mainframe Server Room อยู่ไหนวะ
ตอนนี้ อ่า นี่ไงเนี่ยกำลังจะเข้าเลยค่ะ
อ่ะเห็นไหม
อ๋อ ต้องการ appointment เท่านั้นถึงจะเข้าได้
Appointment
ใช่ เพื่อที่จะเข้าไปใน Technology Center ก่อน
โอเคครับ ทราบ เข้าใจแล้ว เราต้อง make appointment Technology Center เวลากี่โมงนะ
ตอนนี้ห้าตีห้าสิบนาที
งั้นตีห้ากันเนาะ
เออ
ห้า เอ เอ็ม confirm
โอ้โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปดิ เข้าใหม่
ได้แล้ว
เออ
โอเค โอเค ตอนนี้จะมีหลายห้องมาก มี radiometry เอาแต่เข้าไม่ได้ ช่างมัน เดี๋ยวนะ เช็คแบบ spectrometry นี่ก็ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้น้องอยู่หน้าลิฟต์
เออ
ลิฟต์มันสามารถไปที่ เอ่อ foliometry หรือ mainframe server ได้
ไป mainframe server ครับ
โอเค ชั้นสาม
ชั้นสามเหรอ
deny ว่ะ
อ้าวดีนะว่าย
แสดงว่าเข้าไม่ได้
อ๋อ ต้องใช้ access code ด้วย โอ้โห
มีน้องมี serial number ของลิฟต์
อ่า
เอ่อ J D U A S U
อ่า
Y D
อ่า
เจ็ดเจ็ดสามแปดสี่สี่สอง A H สองหนึ่ง
อยากไปไหน ต้องไปฟอร์สามใช่ปะ
ชั้นสาม
ไอ้เหี้ยฟอร์สามล็อกไอ้สัส
งั้นไปชั้นสองก่อน
โอเค
น่าจะต้องค่อยๆไปทีละชั้นนะฮะ
ตอนนี้ไปอยู่ไหนนะ
อยู่ในลิฟต์ จิ้มไปเลยปะ ยัง deny อยู่นะ
อ่า อ่าออกมาดิ
โอเค หนึ่งนะ
อันนี้ที่เดิมปะ
เออ ลิฟต์ ลิฟต์ในไอเนี่ย Technology Center
ตอนนี้แฟนอยู่ลิฟต์ไอตัวที่บอกเพิ่งบอกคนเมื่อกี้ถูกปะ
ใจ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 
เออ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 
ให้ออกมาก่อนนะ
เออมาออกมาดิ
ออกมาแล้ว
อันนี้คือที่เดิมถูกไหม
ที่เดิมค่ะ
อ่ะกลับเข้าไปใหม่ดิ
โอเค
อือ
อืม
อ้าวออกมาดิ
เออ น้องน่าจะต้องกดกันนะอ่ะยัง deny อยู่อ่ะ
เหรอ
เออ
อันนี้ตอนนี้พี่กำลัง
ลิฟต์มันไม่เลื่อนเลยพี่ของน้อง
อ้าวชิบหายแล้วแสดงว่าคนละตัว ขอขออีกทีดิขออีกทีดิ
<laughs> เอา serial ใหม่สิ
เออขอ serial ใหม่ดิ
J D U A
เออ
S U Y D
เออ
เจ็ดเจ็ดสามแปดสี่สี่สอง
ไอ้เหี้ยผิดตัว
แม่งเอ้ย
<laughs> อ่ามามามาตอนนี้อยู่ไหนฮะท่านไหน
เออ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งอยากไปชั้นชั้นสามแต่ไปได้ไหม อุ้ย ได้แล้ว อ๋อ
อ่า
ตอนนี้น้องอยู่ชั้นสามค่ะ
อ่ามี network มีเน็ตเน็ต
เออ
network code access code อะไรต่างๆไหม
Network Code Access เหรอเป็นเอ่ม
เออ
เป็น อาร์ แอนด์ ดี Lab อะ
เออมันมีรหัสสี่ตัวต้องใช้รหัสสี่ตัว
What the fuck แป๊บนึงนะ
เออ
ต้องใช้รหัสสี่ตัวในการ access หรอ
เออใช่ใช่ใช่
ต้องไป mainframe server ก่อนป่ะเนี่ยแป๊บนึงนะ
หรือมันต้องลงไปชั้นสองก่อนวะ
นั่นน่ะดิแป๊บนึงแต่น้องเข้ามาในห้องห้องหนึ่งได้ค่ะ
เออ
อ่ะ อันนี้ อ๋อ พี่พี่พี่
เออ
อันนี้น้องสามารถให้พี่แฮกได้มั้ง
ตรงไหนชั้นของชั้นสามเหรอ
แป๊บนึงนะ อ๋อเนี่ย access code
อ่า
สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง
สี่เก้า หนึ่งหนึ่ง โอเค
So far, so good, but be careful. I detect heavy surveillance ahead.
น้องอยู่หน้าประตู อาร์ แอนด์ ดี
โอเคสักครู่ครับ Security drone เฮ้
โอ้
แฟนแฟนอยู่ไหนนะ
น้องอยู่ในห้อง อันนี้น่าจะห้องอะไรเนี่ย mainframe เหรอแป๊บนึงนะ
อ่าอ่า
ยังไม่
เข้าประตูประตูเปิดปะ
อ๋อ เมื่อกี้เปิด
ปิดแล้วใช่ปะ
ปิดแล้ว
โอเค
น่ากลัวมากพี่ น้องจะเข้ายังไงให้รอดอ่ะ
มันคือโดรนใช่ไหม
โดรนใช่
พี่เห็นโดรนวิธีการวิ่งของโดรนอยู่
โอเค
อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเปิดประตูแล้ววิ่งเข้าไปนะ
วิ่งเลยนะ วิ่งตรงนะ
อ่าอ่า
โอเค
อ่าโอเค เข้าไป
วิ่ง
เข้าไปเข้าเข้าประตูข้างหน้าไปเลย
อุ้ย แฟนโกหกเขานี่ เจอเลยอะ
เข้าที
โอเค พร้อม
อ่าฮะ อันหนึ่ง ไป
ไปแล้ว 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 ไปต่อเลย ไปต่อเลย
ขวาขวา
เลี้ยวขวาขวาแล้ว ขวานี้ใช่ไหม
ขวาห้องนั้นเออเออเข้าไปแล้วขวาอีกทีหนึ่งครับขวาเข้าไปอีกห้องหนึ่ง
นี่เหรอ
เออเอออยู่ห้องนั้นอยู่ห้องนั้นนะอยู่ห้องนั้นไหมนะ
โอเค
อยู่ห้องนั้นไหมนะ
เดี๋ยวต้องวิ่งออกใช่ไหมแต่จะได้เต็มตัว
ใช่ เดี๋ยวนะ อ่าแฟน แฟนอยู่ห้องนั้นไว้ก่อนนะ
ครับ
อ่าอย่าเพิ่งไปอยู่หน้าประตูนะเพราะว่าหน้าประตูจะมีโดรนอีกตัวหนึ่งเข้ามา
อ่ะ อ่ะ อันนี้ถอยละ
โอเคอ่าโอเคโอเค อ่าโอเคนะห้องนี้นะ
ครับ
แฟนไปข้างหน้าเลยไปหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าเดินเดินเดินออกจากห้องมาเลย
แล้ว
แล้วเข้าไปอีกห้องหนึ่งตรงที่อยู่ข้างหน้า
โอเค กำลังไป
อ่าฮะอ่าฮะแล้วขวามือจะมีประตู
แล้วขวาปะ โอเค เข้ามาแล้ว เข้ามาเข้า mainframe แล้ว เข้า mainframe แล้ว
โอเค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 โอ เค
pick lock ว่ะ มา นิ้วมือใครอะ แป๊บนึงนะ เอ่อ virtual lock picking tool connect
อ่ะโอเค accept
โอเค
loading locking to ครับ
เออ เอ๊ะ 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 เออ มี มี มีล็อกทั้งหมดสามชั้น ชั้นแรกจะเป็นผู้ชายมีหนวด หน้าแดงๆ
เออ
อ่ะ อ๋อ อันนี้แฟนนี่หว่า
อ่ะอันนี้เขาเออ
อ่ะ แล้วเขาต้องทำไงอ่ะ
ฮะ
อันนี้แฟนเห็นอะไรปะ แล้วเขาต้องทำอะไรวะ อ๋อเขาอ๋อเขาต้องหลบให้
อ๋อเขาต้องเลื่อนเขาต้องเลื่อนเลื่อนโอเค
รอแป๊บนะ โอเค
โอเค
อ่ะ ไปได้จ้ะ
อ๋อ
โอเค เข้าใจละ อันสอง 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 โอเค เอ่อ อ่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ฝั่งนี้นี่หว่า
อ๋อเขาต้องเป็นคนเลื่อนมารอบเนี้ย
อ๋อละโอเคแฟนต้องเลือกอันอันล่างกล่อง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่นี่นี่ อ่ะอ่ะ
อ๋อต้องเลื่อนไปให้สุดแล้วแฟนต้องเลือกอันที่สองให้เขาด้วย
เข้าไปพักเข้าไปพักเข้าไป
โอเคเอ๊ะโอเค
พัก
โอเค ขอบคุณครับ
อ๋อโอเค
อันอันสามอันสาม
โอเคโอเค
อันนี้ อันนี้เขาเป็นคนเลื่อน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วใครก็
ต้องเลือกอันสองก่อนแล้วค่อยเลือกอันหนึ่งเว้ย
ทำไมอ่ะ
และไอ้ไม่เพราะว่ามันจะชนแฟนไง
อ๋อ
ไอ้อันข้างล่างแฟนเลื่อนปะใช่ไหม
ใช่เขาต้องเลื่อน
เออแฟนแฟนอ๋อแฟนต้องเลื่อนทิ้งไว้
โอ้โห
แฟนแฟนเลื่อนทิ้งไว้แป๊บนึงเขาเขาเขาจะได้เอาไปล็อกข้างล่าง เออ อ่ะ ปล่อยเลย โอเค
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเลื่อนอันแรกแล้วแฟนก็วิ่งเลยนะ
โอเค
หนึ่งสองสามไปเลย ไม่ทันไม่ทันไม่ทันออกช้าไปหน่อยออกช้าไปหน่อย
ขอขอขอ ขอมาขอมาขอมา
หนึ่งสองสาม เย
เออ้
เย่
ไงต่อนะ
มาห้อง mainframe แล้วค่ะ Server protected
Assist in your partner's search for the
ต้อง search microchip record เหรอ
เออ
ที่ไหนแล้วเนี่ย อันนี้เหรอ อ่ะ อันนี้เป็น mainframe server
อ่า มีเลขไอ
create backdoor into mainframe network ไอ
พี ไหม
พี มีค่ะ
อ่ามา
หนึ่งเก้าห้าจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
แล้วก็
connect กับ
connect connect ยังอ่ะ อ่าโอเค สวย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไม่ทัน
เปิด เปิดได้แล้ว
เมื่อกี้มันขึ้นอะไรสักอย่าง มีสามทรีต detect
อ้าว อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะ
มี
อ่ะ firewall
มี firewall antivirus แล้วก็ เอ ไอ Sentinel Intruder Detect ว่ะ How Partner Access Mainframe
firewall subtype
Help Request เหรอ
อ่าหนึ่งสองสามแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมพระอาทิตย์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแฟนเขาต้องเขาต้องทำอะไรเขาเขาหาไม่เจอแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคตอนนี้แฟนเห็นอะไรบ้างอ่ะ
เออ ตอนนี้ อ๋อเนี่ยเจอ firewall แล้วโอ้แป๊บนึงนะ โอ้มันมี firewall เยอะมาก
รูปแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม โอเค เดี๋ยวนะ
แปดเหลี่ยมที่มีวงข้างใน
ต้องต้องแปดเหลี่ยมทั้งทั้งทั้งก้อนเลยใช่ไหม
อ่า
หรือครึ่งก้อน
แปดเหลี่ยมครึ่งก้อนซ้าย
ครึ่งก้อนซ้ายเหรอแป๊บนึงนะ
เออแปดเหลี่ยมครึ่งก้อนซ้ายที่วงข้างในเป็นวงกลมนะแล้วข้างในเป็นโดนัทอ่ะ
สักครู่สักครู่มันมันมันเยอะหาแป๊บ
เออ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 
หนึ่งสอง อ่าอ่าอ่าแล้วก็ทางขวาเป็นพระอาทิตย์ปะ
อ๋อพระอาทิตย์ครับ
อันนี้แปดเหลี่ยมปะวะหนึ่งสองสามสี่ หกเหลี่ยม
ไม่แปดต้องแปดต้องแปด
ต้องแปดเนาะ
ต้องแปด
เออเลขาคณิตก็ไม่เก่งด้วยไม่ได้นะ
เราจะเห็นแค่ห้าด้านแฟน คือนึกออกปะ เป็น เป็นด้าน ด้านแนวนอนสองด้านที่อยู่บนล่าง
เออ
อ่าฮะเป็นด้านเฉียงอีกสองด้านแล้วก็ด้าน
อ๋ออ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอเคโอเค
เออหนึ่งด้าน ใช่แล้วข้างในเป็นโดนัท
อ่ะใช่แล้วทางขวาเป็นพระอาทิตย์แล้วก็
โดนัท ข้างขวาเป็นพระอาทิตย์ที่
เออ
มีกลมอ่ามีช่องว่างเล็กๆเอออยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง เป็นวงกลมโอเคแล้วก็ประกบกัน
เออ ใช่ประกบกัน
อ่ะอันนี้ เออ firewall status disable เออ อ๋อ firewall I take full responsibility โอเค แล้วก็ continue จ้า
อ่า มา
เรียบร้อย
ปิดอะไรอีก
หมอปิด firewall ให้แฮกเกอร์ ติดแอนตี้ไวรัสอันต่อไปค่ะ
โอเค แป๊บนะ อะไรอ่ะ
antivirus quarantine
อ่ะ อ่ะ
โอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อันนี้น้องต้องทำอะไรวะ
ต้องเข้าอะไรอ่ะ มีซ้ายกับขวาอะ
ซ้ายกับขวาอ๋อน้องต้องเป็นคนบอกบอกพี่ซ้ายขวาใช่ไหม
เออ เออ
พี่หันพี่หันหน้าไปทางไหนอยู่อะ
หันหน้าไปทางสีน้ำเงิน
อ๋องั้นซ้ายค่ะ
ซ้ายนะ
อืม ถูกต้องจ้า
อ่า
แล้วคราวนี้ก็ถ้าพี่หันหน้าไปทางสีน้ำเงินให้พี่ไปขวา
ฮะ หันหน้าทางสีน้ำเงินแล้ว
ให้ไปขวา
ให้ไปขวาของสีน้ำเงินอ่าโอเค
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าพี่หันหน้าเข้าสีน้ำเงินให้พี่ไปข้างหลัง
เออ ข้างหลังเหรอ อ่ะอ่ะโอเค
อืม โอเคถ้าพี่หันหน้าเข้าสีน้ำเงินให้พี่ไปซ้าย
ซ้าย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 
โอเค ให้พี่หันหน้าเข้าสีน้ำเงินให้พี่ไปซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายโอเค
เอออันนี้น้องต้องเดี๋ยวนะ suspect file เราต้องกด เราต้องกด delete suspect element หรือเราต้อง restore element to network วะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> antivirus มัน quarantine อยู่วะพี่
ไม่รู้
เวและเออ suspect element เหรอ
ต้องอันลาวไหม
เออต้อง restore เนาะ
มั้ง อ่ะ
อ่ะ อ่ะถูกต้องปะเอ้ยถูกต้อง
ถูกอ่ะ
<laughs> ถูกถูกถูก
โอเคโอเคโอเค
แต่ตอนนี้เหลือ เอ ไอ Sentinel ละ
อะไรอ่ะ น่ากลัวจังอ่ะ
อ๋อโอเคพี่น่าจะเห็นเป็นรูปหลายๆรูปถูกต้องปะ
เอามามามา
ยังยังยังไม่โหลดยังไม่โหลด
อ่ะโอ้ยเอยเอามาแล้วโอเคสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
วงกลมแล้วก็มีตุ่มอยู่ตรงอ่าสี่สิบห้าองศา เร็วๆเหลือแปดวิ
What the fuck เออเอออันนี้เหรอ
เร็ว
แป๊บนึง อันนี้เหรอ เอาถูกด้วย ใช่ปะวะ ใช่ปะ ไปต่อปะน่ะ
มีอีกมีอีกมีอีก
เออเออหน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวนั้นนะวิวิวิอ่ากลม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 ได้สามอันแล้วก็มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างหลัง
เออ โอเค
ฮะสี่สาม
เสร็จแล้วผ่าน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 แล้ว
สอง หนึ่ง
ผ่านแล้วครับ
อ่ะ
เออ
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะ
Mainframe แอสเสร็จแล้ว
Press A to interact เอ๊ะอ่ะ microchip dot zip ว่ะ
ได้แล้วเหรอ
สแกนดิ
เฮ้ยสวย
อ่ะสแกนฮะ File located copy
สวยสวย เออ copy ไฟล์ เอาว่ะ copy successful
Transfer the microchip records? Confirm.
confirm แล้ว
Request extraction ครับ
โอเค เอ๊ะ นานี้อ่า
Awaiting extraction ครับผม
โอเคกำลัง extract ครับ
Oh no, we're detected.
อ้าว
อ้าว
Get out of there fast.
อ้าวอ้าว
อ่ะท่าน I don't detect I don't detect
อ้า ว ออกไหนอ่ะ ออกไหนอ่ะ
support your uh partner escape ไหนว่าอะไรไป
ไอ้เชี่ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
กำลังกำลังลงลิฟต์กำลังลงลิฟต์กำลังลงลิฟต์
ลิฟต์ลิฟต์ไหนลิฟต์ไหนลิฟต์ไหน
ไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ามีมีมีนี่ลิฟต์ไหม
เออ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 ตอนนี้กดกดลงมาได้แล้วอ่ะเธอ
อยู่อยู่อยู่ชั้นไหนชั้นไหน
ตอนนี้น่าจะน่าจะน่าจะลงมาชั้นชั้นชั้นสองมั้ง
อ่าอ่า serial มี serial number ป่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่า
เป็นเป็นเป็นลิฟต์ช่างเป็นลิฟต์ช่าง
เอา ลิฟต์ใช่ไอ้ยี่ชิบหาย
เฮ้ยตอนนี้น้องอยู่ basement basement basement
เอาไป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 ทำนะทำนะทำนะ
น้องกำลังออกไป basement
ทำนะ
ลบหนึ่ง
มีใครไล่ตามน้องอยู่ปะ
เออตอนนี้คิดว่าไม่มีนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในห้องที่เป็นห้องเลเซอร์
อ่ะเลเซอร์เหรอทำนะ
เออ ห้องเลเซอร์มีที่ล็อกประตูอยู่สองอัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเจอ basement แล้วเจอน้องละแต่ห้องนั้นเหรอ
อืม ห้องนี้แหละค่ะ
เอ๊ะ
พี่ลองให้น้องไปก่อนไหมน้องว่าน้องน่าจะตาย
เออไม่เป็นไรครับกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่เห็นน้องแล้วแต่แบบแล้วกูจะ access ไปยังไงอะ
อ่าเฮ้ย
แป๊บนะ มีอะไรแถวนั้นไหม
ทำไมฉันถึง emote ได้ <laughs> มีปืนเลเซอร์อยู่
อะไรนะ
แล้วก็มีประตู เหมือนอยู่ทางขวา หรือน้องลองเดินไปได้เลยวะ ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่อะ
เออดูน้องอ่ะ
เออ ให้น้องลองเดินไหม
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยว้า
อ๋อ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 เห็นแล้วเห็นแล้วนึงนะนึงนะ
โดนยิง
นึงนึงอ่าอ่าอ่าแฟนแฟนแฟนเขาอันนี้ละเขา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 คุมเขาคุมป้อมป้อมปืนให้แล้ว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคงไปก่อนนะ
เออ
เออ อันนี้น้องต้องกด activate อันนี้ก่อน ดาวน์โหลด plugin วะ plugin แล้วเนี่ย
อ่าแฟนขอขออนุญาตนะคนนะ
ครับผม
กูต้องกดยิงอะไรสักอย่างแน่ๆเลยแฟนแฟนหน่อยถอยดิเดี๋ยวยิงเครื่องให้
โอเค เออ ตอนนี้เป็น electrical relay เออ เออ ต้องยิงเครื่องอันนั้นหรือเปล่าอะ
นี่เหรอเครื่องนี้เหรอ
ไหนนะ ไม่ใช่เครื่องนั้นค่ะ เครื่อง เครื่องแรกที่แฟนยิงเมื่อกี้เลย
ฮะ
เออ เออ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แฟนเห็นที่เขายืนปะอย่าเพิ่งยิงเขานะเครื่องนี้
เออเออเออ
เครื่องนี้ เครื่องนี้
นี่เหรอ
เออ มันมีเครื่องอยู่อะ
นี่เหรอ
ขึ้นนิดนึง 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 ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง เออ นั่นแหละ
อ๋อมองไม่เห็นจากในนี้
เออ แล้วก็ไปทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้ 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 แฟนเห็นเขาไหม
ทำไง เออเห็นเห็นแต่แต่กำลังกำลังหมุนคออยู่นึง
เออ แล้วก็ยิงขึ้นไปสูงเกือบผนัง เอ้ย เกือบเพดานเลยค่ะ ไม่ใช่ฝั่งนั้น โทษที ฝั่งนี้ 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 นี่ ตรงนี้
นี่ป่ะ
ขึ้น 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 ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลย ขึ้น ขึ้นอีก แล้วก็ไปทางขวาหน่อย เออ สวยค่ะพี่ชาย
เออมีไหมมีไหม
<laughs> หมดแล้ว หมดแล้วกำลังออก
โอเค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 ยังไม่ออกนะยังไม่ออก
ย่า
เออ ไปแล้วว่ะ
<laughs> โดนป้อมปืนยิงอะเมื่อกี้
เออเห็นแล้ว
เจ็บ
เอออะไรวะ
เอาวะ เออ เอาวะ ไซเฟอร์
อ่า
Mission complete ย่า
เออ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับ part ที่สองนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกก้อยด้วยนะคะ กดไลค์ให้ก้อยหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายครับ